ศาสตร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลัคนาวงศ์คำจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัชรลินรัตนโอภากุลค่ะ
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวตาจันปา
นี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ย งานที่แล้วคุณก็ทำกันอย่างเงี้ยเว้ย สวัสดีค่ะดิฉัน นางสาวเพลิงไทยฉัตรพานุวัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวชนิฐาเย็นแย้มค่ะ
การศึกษา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรไทยชาหลัก
น้ำไม่มีแล้ว
สวัสดีค่ะอัน นายสุรเกียรติเทวอะไรค่ะ
ไม่ใช่นางสาว
หนูเป็นนางสาว
ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาโรงกษาปณ์กันนะคะวัน
ลงคำสาปอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในที่โรงกษาปณ์ตอนเก้าโมงสี่สิบห้าเนี่ยเข้ามาเขาก็จะให้แลกบัตรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อาทำเหรียญ วันที่เท่าไหร่
มันจะมีบัตรให้ติดเอาไว้
มีทุกคนด้วย
โชว์นมเหรอเนี่ย
ให้ติดไว้ทุกคนให้ทุกคนเลยค่ะ เขาจะให้เราแลกบัตรให้เราเอาบัตรโรงเรียนไว้อันหนึ่งแล้วก็เขาจะให้บัตรอันนี้มาทุกคน
ไป เข้าไปเลย
เดี๋ยวดูโรงกษาปณ์นะคะโรงกษาปณ์จะเป็นอย่างนี้
บัตรนักเรียนปะ
ข้างหน้า
เข้าไปเลย
ไม่เห็นไม่เห็นต้องไปชัด
ไม่พึ่งกูว่ามึงถ่ายแบบ
เข้าไปเลยป้าขี้เกียจแล้ว
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าก่อนดิเปลี่ยนเป็นกล้องหน้า เอ้ยเปลี่ยนเป็นกล้องหลัง เสร็จแล้ว
เห็นไม่ได้